นะเดี๋ยวทำให้คุณพี่ต่อไปนะ
เปลี่ยนอันนี้
ผมใช่ไหมลืมนะ รู้ทัน ไปไหนครับพี่
จ้ะก็ปวดหัวข้อบ่าไหล่
อืม
แล้วก็ขาข้างใต้เนี่ยเดินไม่ถนัด
แล้วก็ขอ
จ้ะ
อนุญาตพี่ลงคลิปในโซเชียลมีเดียทานนะ
ค่ะยินดีค่ะอาจารย์
อันนี้ก่อนเลย
อาจารย์แม่จะสามทุ่มแล้ว
จริงๆเลย มีไหม ขาข้างนู้นนะคะที่เจ็บ
อ่ะเดินดูที่ลงมาสิ
เหลือขาใหม่ เดินแล้วก็เจ็บ ที่อื่นหาย
เดินดูที่ลงไป
ยังไม่เยอะ
เบานะพี่นะโอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญ